สวัสดีพี่น้องที่รับชมทาง YouTube ครับ และก็สวัสดีพี่น้องที่รับชมทาง Facebook ครับ มา Humnoi ครับจากช่อง Humnoi อินดี้ครับผม หน่อยนะครับก็คือกล่องต้นอ่อนของ มะเขือเทศครับต้นพันธุ์ครับที่สั่งมาก จากบริษัทเขาครับ ครับแล้วก็ตัวนี้ครับก็เป็นต้น พันธุ์ครับที่สั่งมาจากบริษัทครับ สิ่งที่ว่า Humnoi ครับอยากให้พี่น้องได้รับชมนะครับแล้วก็ อยากให้พี่น้องเข้าใจครับก็คือตรงนี้ครับ เป็นรอยต่อครับพี่น้องเห็นบ่ครับ มีสุดต้นครับเพราะว่าเป็น มะเขือเทศที่เขาเสียบยอดมากครับ เปลี่ยนยอดมากครับจาก พันธุ์ทั้งใต้นะครับเป็นพันธุ์มะเขือเทศพันธุ์ใหญ่ครับพี่น้องครับ ประมาณว่า มะเขือเทศพันธุ์ลูกท้อครับพี่น้องครับ ข้างบนนะครับก็จะเป็นพันธุ์เชอรี่เอามาเสียบกันนะครับ การที่เขาใส่วิธีการเสียบมาเปลี่ยนยอดมาเนี่ยครับมันมีผลดีอย่างหนึ่งครับพี่น้องครับ ก็คือให้ มะเขือเทศของเขาเนี่ยครับต้านทานโรคครับอันนี้คือข้อดีของเขาครับ อีกอย่างหนึ่งครับ ต้นของเขาสิแข็งแรงครับพี่น้องครับเพราะว่า ตรงนี้ครับต้นทั้งใต้นะครับเป็นพันธุ์ใหญ่ครับรากใหญ่หาอาหารได้ดีครับส่งผลให้ต้นทั้งเทิงนี่ครับ แข็งแรงแล้วก็ สมบูรณ์ครับ บ้าหน่อยครับนี่ ขอเปรียบเทียบครับระหว่าง มะเขือเทศครับ พันธุ์ที่ทำการเปลี่ยนยอดมากครับที่ บ้าหน่อยครับเอามาปลูกซ้ำครับ ปลูกสลุมเก่าที่มันเป็นลูกนะครับ ก็ปรากฏว่าครับบ่มีตายจากต้นเลยครับพี่น้องครับ บ่มีการเป็นโรคครับ งามครับ ฟังนี่ครับกับ เป็นโรคร้ายครับเพราะว่ามันบ่ได้ใส่ พันธุ์ที่ เสียบยอดมากครับเป็นพันธุ์ธรรมดาที่ปลูก อาการก็ ยังเหี่ยวตายคือเราครับพี่น้องครับ ฟังนี่ครับพี่น้องครับ ยังซื้อยังอันนี้คือเก่าครับพี่น้องครับ ครับ บ้ามหน่อยครับว่า มะเขือเทศที่เสียบเปลี่ยนยอดมาเนี่ยครับ สามารถครับทนโรคเหี่ยวครับ ได้แบบ หลายเปอร์เซ็นต์อยู่ครับซอยได้หลายอีกครับ สั่งมารอบแรกครับพี่น้องครับประมาณ สามร้อยกว่ากล่องครับปลูกได้หกเข่าครับ ก็ทีนี้ปลูกชุดสองครับอีกหกเข่าครับก็สิมาครับ ตอนมืออื่นครับสิเริ่มปลูกครับหกเข่าก่อนครับ ข้าว Humnoi ครับก็เรียก ทำการครับ เตรียมแปลงเรียบร้อยครับทุกอย่างครับเหลือแต่ปลูกครับ เดินสายน้ำครับเรียบร้อยทุกอย่างครับ